กอรมนจันทบุรีลงพื้นที่ติดตามการแก้ไขปัญหาลำคลองคับแคบและตื้นเขินที่บ้านลำอ่อนอำเภอขลุงครับ ที่บริเวณคลองสตอหมู่ที่ 10 บ้านลำอ่อนตำบลตกพรมอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีพลเรือตรีอุทานคล้ายภูพึ่งผู้อำนวยการสำนักประสานภารกิจรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกลุ่มที่ 2 สำนักงานประสานภารกิจด้านความมั่นคงกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกองทัพเรือ รองผู้อำนวยการการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดจันทบุรีฝ่ายทหารครับ ลงพื้นที่กันไปติดตามความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาลำคลองคับแคบและตื้นเขินทำให้ประสบปัญหาในช่วงฤดูฝนเป็นเหตุให้พืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหาย ซึ่งที่ผ่านมาชาวบ้านในพื้นที่ต่างมีปัญหาพูดคุยกันเรื่องนี้มาเป็นเวลายาวนานครับทำให้มีการร้องเรียนมายังกอรมนจันทบุรีให้ช่วยเป็นตัวกลางประสานงานและบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลตกพรมนายเดชเจริญศิลป์แล้วก็ผู้นำชุมชนไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ของหมู่ 10 เพื่อร่วมกันหาข้อยุติโดยการขุดลอกคลองแล้วก็ขอรับการสนับสนุนเครื่องจักรกลจากทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีเพื่อมาแก้ไขปัญหาและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับ ซึ่งการดำเนินการก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับทำให้ชาวบ้านต่างดีใจครับแล้วก็นำสิ่งของที่ทางการเกษตรปลูกไว้ในพื้นที่เอามามอบให้เพื่อเป็นการขอบคุณและให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่แก้ไขปัญหาดูแลสุขทุกข์ของประชาชนต่อไปครับ